สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋า3พับจิ๋วหนังท้องจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ งานเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดหายากมาก นานๆจะได้มาสักทีหนึ่ง และราคาจากน้องเอ๋ก็ถูกที่สุดด้วย พี่ๆค่ะถ้าเป็นงานแบบนี้ วัตถุดิบแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ตั้งแต่หลักหลายพันบาทจนถึงหลักหมื่น วัตถุดิบแบบนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ใบหนึ่งหลายพันบาทจนถึงหลักหมื่น แต่งานใหม่ที่น้องเอ๋นำมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆ ราคาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น เริ่มต้นที่สีฟ้าพาสเทลสวย โดดเด่นไม่เหมือนใครสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบกระเป๋าใบเล็กๆ จิ๋วๆ เอาไว้พกพาใช้งานแบบสะดวกสะดวกถูกใจอย่างแน่นอน ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 4 นิ้ว สูง 3 นิ้ว พี่ๆขา690 บาทเท่านั้น 690 บาทถูกเวอร์มาก สีฟ้าพาสเทลน้องเอ๋ให้ดู โอ้โห เฉพาะค่าหนังจระเข้เนี่ย จริงๆต้นทุนเนี่ยก็ฟาดเข้าไปเป็นพันแล้ว ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ มีช่องใส่บัตรนะคะ พี่ๆขานี่ดูช่องใส่บัตรเห็นไหมใส่บัตรได้ 1 2 3 4 ถ้ารวมตรงนี้ด้วยเป็น 5 นะคะ ใส่บัตรได้ 5 ใบ ถ้าใส่ตรงนี้ 6 ใบ ใส่เงินสด 2 ช่อง ใส่แบงค์พันได้สบาย มีช่องใส่เหรียญนะคะ ตรงกลางด้วย เอาไว้ใช้งานแบบเบาๆ น่ารัก น่ารัก เนี่ย 690 บาทเท่านั้น แล้วใช้งานออกมาสวยมากๆเลยค่ะ พี่ๆขาดูสีฟ้าพาสเทล หนังท้องจระเข้เข้ามาใหม่นะคะ นี่สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สวยและหายากมาก นานมากกว่าจะได้ขายสัก 2-3 ปีจะได้ขายสักทีหนึ่งจริงๆค่ะพี่ๆค่ะตลอดระยะเวลาที่น้องเอ๋ขายในโลกออนไลน์มานะคะ รุ่นนี้ให้รวมทั้งหมดไม่ถึง 50 ใบ เพราะว่าท้องจระเข้เนี่ยถ้ามีผืนใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะนำไปตัดเย็บกระเป๋าใบใหญ่ หลังจากที่ตัดเย็บกระเป๋าใบใหญ่แล้ว พอจะมีหนังชิ้นที่ใหญ่พอจะทำงานรุ่นนี้ได้ถึงจะได้เชยชมน้องนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่เอาหนังท้องผืนใหญ่ๆ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อผลิตรุ่นนี้เลย พี่ๆขามันมีข้อจำกัดเยอะกว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย 690 บาทสีส้ม โอ้โห ทุกคนค่ะ สีส้มลายท้อง เป็นลายท้องเล็กๆอะค่ะ สวยสวย สวยมาก สีสวยมากนะคะ หนังสวย คัดเกรด ผิวสวยพิเศษเลย ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยค่ะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำตาลกาแฟ น้องเอ๋มีแค่สีละ 5 ใบเท่านั้น สนใจตัดสินใจไวๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าราคามันถูกมาก 690 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มและมีของแถมให้ทุกออเดอร์ ของแถมเป็นพวงกุญแจหนังปลากระเบน ช่วงนี้พี่ๆขาถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหมด น้องเอ๋จะแถมอย่างอื่นอัตโนมัติทันทีนะคะ เพราะว่าของแถมผลิตจากของแท้ทำยากหายากและต้นทุนสูง จะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ พี่ๆขาแถมให้แบบนี้ เฉพาะค่ากระเป๋าก็ถูกมากแล้ว ของแถมสวยๆอีก ยกเซตแบบนี้ 690 บาท เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ หนังสวยมาก เฉพาะชิ้นหนังอย่างเดียวเกินหลักพันแล้ว เฉพาะค่าซับในเนี่ยเกิน 400-500 บาทแล้ว แล้วน้องเอ๋ขาย 690 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็นสีน้ำเงินสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆ สวยๆ น่ารักน่ารัก ก็ต้องขอแนะนำสามพับจิ๋วรุ่นนี้เลยค่ะ พี่ๆมีกระเป๋าสะพายใบเล็กๆนะคะแล้วต้องการกระเป๋าสตางค์เล็กๆ อันนี้เข้าเซ็ตได้เลย หรือมีกระเป๋าสะพายใหญ่สีน้ำเงินอยู่แล้ว แล้วต้องการกระเป๋าใบเล็กๆ เข้าเซ็ตเป็นกระเป๋าจิ๋ว เวลาควักออกมาจากกระเป๋าก็จะสวยเลิศหรูอลังการมากเลยนะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินงดงามที่สุดเลยนะคะ สนใจทักมาหาน้องเอ๋นะคะ ที่ร้านน้องเอ๋เนี่ยจำหน่ายหนังแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆจะได้ใช้หนังจระเข้แท้อย่างแน่นอน สวยพิเศษ คัดเกรด พิถีพิถันในขั้นตอนการผลิต หนังทุกชิ้นผ่านการคัดมาอย่างสวยงามทุกชิ้น พี่ๆจะไม่ผิดหวัง ถ้าพี่ๆได้รับไปแล้วสักหนึ่งใบ พี่ๆจะต้องกลับมาซื้อซ้ำเป็นชิ้นที่สองน้องเอ๋มั่นใจ เพราะว่าใช้แล้วสวยโดดเด่นใครเห็นก็ทัก พี่ๆติดใจแน่นอนค่ะ อันนี้น้องเอ๋เตือนแล้วนะ <laughs> ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีน้ำตาลทอง สีน้ำตาลทองนะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนึงนะคะ พี่ๆค่ะ อยากให้ได้ อยากให้โดน อยากให้ลองจังเลยค่ะ อยากให้พี่ๆได้สัมผัสนะคะ วัตถุดิบที่สวยและทรงคุณค่ามีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลก ในบรรดากระเป๋าไซส์ประมาณเนี้ย ลองไปหาดูได้เลยค่ะ ว่ากระเป๋าใบไหนมีต้นทุนสูงกว่าน้องเอ๋บ้าง น้องเอ๋ย้ำนะคะ ให้พี่ๆเนี่ยพลิกแผ่นดินหาเลย น้องเอ๋ขาย 690 บาท แต่ต้นทุนน้องเอ๋เนี่ยเป็นพัน จริงๆ ต้นทุนถ้าให้คำนวณกันจริงๆเนี่ยเป็นพัน พี่ๆลองหากระเป๋ามาตรฐาน เอาราคาเท่ากับน้องเอ๋เนี่ยราคา 690 บาท แล้วลองหาดูนะคะว่ามีกระเป๋าใบไหนบ้างที่มีต้นทุนสูงกว่ากระเป๋าน้องเอ๋บ้าง น้องเอ๋คิดไม่ออกเลยอะ <laughs> ไม่มีอะมันไม่มีที่แบบต้นทุนจะสูงเท่างานน้องเอ๋แล้วอะชอบไหมคะ ชอบงานคุณภาพที่ต้นทุนในการผลิตสูง หรูหราโดดเด่น แล้วพี่ๆซื้อได้ในราคาเบาๆ ชอบไหมชอบไหม <laughs> ชอบเถอะนะคะ ต่อกันที่สีทองคำ สีทองคำราคาจะอยู่ที่ใบละ 750 บาท 750 บาท สวยโดดเด่น อลังการมาก สวยหรูหรา โดดเด่น ไม่เหมือนใคร ทุกคนคะ ว้าว ใบนี้เป็นลายเขมือบซับด้วยนะคะ ใบนี้เป็นลายเขมือบซับด้วย อยากให้พี่ๆได้ลองจังเลยค่ะ อยากให้พี่ๆได้ลองใช้งานถืออวดถือโชว์ลองใช้งานดูสัก10 ปี <laughs> รับรองได้เลยไม่ต้องถึง10 ปีหรอกรับวันแรกเผลอๆตัดสินใจสั่งรุ่นต่อไปเลยแหละนะคะพอของถึงปุ๊บ เราจะแบบว่า รุ่นนี้สั่งตั้งนานแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอด้วย แล้วน้องเอจะทำคลิปให้พี่ได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ